นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเออ <laughs> อีกแล้วน้ำความน้ำหาความฝัน
น้ำหาความฝัน
แต่ว่าได้โอ้ฝันยากอีหลีเขาเด้อขออภัยได้คันฝันเราคันฝันเราเป็นต้นเป็นตัวรอดคันบ่ฝันก็คือบ่ซื่อๆนี่
ครับ ครับ อัน พอดีมี เอฟ ซี ครับผม
สาธุสาธุ
เอฟ ซีคนจิมมี่ฝากตังมา
ครับ
ทำบุญน้ำอาจารย์นะท่านครับซื้อน้ำซื้อในซื้ออาหารหมองอาหารแมวหาร้อยครับผมอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับโอ้สิฮอดอาหารคนละมื้อนี้ก็ซื้ออาหารโยมอาหารพระเบิด
สา ธุ ครับ
สามร้อยกว่าบาทซุมื้อเด้ ซื้อซุมื้อซุมื้อ ว่าน โอ้ยสิได้หาน้อยว่านนี่เนาะ แต่ก็เข้าอยู่ เข้าสิบสี่เด้อมีผู้โชคผู้หมานมาว่านมันเข้าของกาซาด
ครับ เข้ากาชาดสิบสี่ป่ะครับ
สิบสี่สภกิจออกสี่ห้าหน้ารถ
ครับ
ได้เว้าอยู่นี่ว่า งูงูบักอ่างตัดมันเลื่อยตัดหน้ารถได้จอดรถอยู่เจ็ดแปดนาทีพุ่นน่ะมันตั้งไปไปวินไหม้
โอ เมื่อวานนี่
มันไปเออมันไปซ่าๆดิ
งูบักอ่างใหญ่บ่
บักอ่างไง
อยู่ไสล่ะครับ
อยู่คัน คันเอาไปทางนี้มันบ่โค้งโค้งที่ฮอดแยกวัดกุนแฮเขาเรื่อยวัดกุนแฮ้ไหมสามแยกวัดกุนแฮ
โอ ครับ
ก่อนที่ฮอดมันอยู่โค้งกันเนี่ยมันสิลงหลวงมันมันฮอดมันเอา
ครับ อืมมันสิลงไปหาน้ำ
หาน้ำมันมีพิษต้องลงไปหาน้ำดิ
ครับ
อ๋อ
แล่นตัดหน้ารถ
เออ ได้
ทะเบียนสี่ห้าหกศูนย์นี่
จะจอดให้มันลงมันก็ออกสี่ห้า แล้วก็ศูนย์หกแล้วก็สี่ศูนย์มันขึ้นอย่างเงี้ย
บุ้ยออก
วัดเองเสียงเลยผมอันผมผมได้เว้าอยู่ผมได้เว้าใส่ยูทูบ ช่องหนึ่งคนมาถ่ายอยู่บ้านนี่
อื ม
โอ้ลูกใส่ว่านอนหลับเนาะพอขับรถลูกก็นอนหลับ
ครับ
พ่อพ่อจอดรถที่ไหนพ่อบ่เห็นบอกครึ่งหนึ่งนู่นว่าฉันดอกโอ้ว่าฉันเนี่ย
ยังครึ่งนึงเต็มหนทางอยู่เลย
ขวางเลยเพราะว่าเราหันหน้าลงลงให้หาหวย
ขวางหนทางเลย ครับบุ้
เออ
ย ออกสามตัวเลยทั้งสี่ห้าทั้งสี่ศูนย์
แมน อืมแมนก็ยังว่าคือฟังอยู่ดอก นั่น
ทั้งเอียงก็หกศูนย์บ่ครับตัวหนึ่ง
สี่อันสี่ห้าสี่ห้านี่ออกออกออกเฉพาะกิจ
ครับ
บ้านนี้ มันออก มันเรามาออกสี่สี่ศูนย์อีก
ครับ
แล้วก็มาออกศูนย์หกอีก ทางอัน
อืม
พิเศษ
ครับ
ทางพิเศษกับอันปกติ
ครับแต่ว่าตัวเลขที่ให้ไป
กับ วี ไอพี
หัน ไปออกไอ้ กาชาดที่ครับ
มันออกกันกาศาสตร์ที่ว่าคนเขา เพิ่นก็มันก็อยู่ในมันแถบเดียวกันนะแต่ว่า
ครับ
คนเขาก็ซื้อมือกันเนาะเขาจะมักเขาจะมักพิเศษมักปกติมัก
อืม
วี ไอพี
ครับ
เนาะ
แล้วแต่ผู้มากเนาะ
แม่นแต่บ่มักเออ
ครับ แต่ว่าหาซื้อยากอยู่คือบ้านล่ะแต่ว่ามื้อนี้ฮานอยก็ได้แล้วนะครับเนาะ
หาน้อยก็ได้แล้วมื้อนี้
ฮานอย
อืม
อาจารย์ดงนาเพลินวันที่สิบเอ็ด
แม่น
เดือนสี่
อืม
นี่ครับฮานอยมื้อนี้นะครับเด้อ
อืม หาน้อย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาให้ฮานอย เอฟ ซี เพิ่นก่อน
แม่น
นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขฮานอยวันที่สิบเอ็ดนะครับมื้อนี้แหละครับ
เนียนโทรศัพท์
หนึ่งเจ็ดห้า
โทรศัพท์ก็ดังบ่ขาดระยะเอาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับไปกลับเอาเองเนาะ
เออ แม่น
ครับมีตัวเลขอยู่สามหางถ้าเป็นเลขสองตัวอ่าครับนี่ก็เป็นฮานอยของวันที่สิบเอ็ดครับผมเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับ
อืม แม่น อืม
เอฟ ซี ที่ติดตามแนวทางต่างประเทศของอาจารย์อยู่เนาะ
แม่น
ครับผม
อืม แต่อย่าลืมไปใส่อันเล่าวเฉพาะเพี้ยนบ้านเฉพาะกิจนั่นเนี่ยล่ะเล่าวเฉพาะกิจประธานพุ่งไปพุ่น
เอาบาทนี้อันนี้ก็คือเป็นฮานอยบาทนี้ในส่วนของแนวทางรัฐบาลพระอาจารย์มื้อนั่นที่ผมเข้ามา หาพระอาจารย์
อืม
ที่ ฝันอ่าได้เลขเจ็ดเก้าวะตอนนั้นเนาะ
แม่น
ออกเล่า
เมื่อคืนก็ออกเฉพาะกิจเจ็ดเก้า
เอามาขึ้นก็ออกอีกวะครับ
ออกคือเขาออกอยู่ว่าเศร้า
อืม
ว่ามือนั้นเลยออกเล่าดิมือมาเนาะ
ครับมือมานั่นออกเล่าออกออกออก
เจ็ดเก้า
มันมันสิเป็นเจ็ด เก้า
อืม
อีหยังล่ะ เจ็ดเก้าล่าง
อืมเจ็ดเก้าล่างเมื่อคืนก็ออกเฉพาะ ล่าสามัคคีก็ออกเจ็ดเก้าล่าง
ล่างสามัคคีก็ออกเจ็ดเก้า
แม่น เก้าสองสามแม่นบุญ
อ้าวบาดนี้อันนั้นก็คือความฝันของ พระอาจารย์
แม่น
อ่าตั้งแต่ กับว่าท่านโดนบันไดดอกนะครับเนาะ
อืม อืม
ผมเลื่อนมาที่ความฝันฝันว่าอย่างไรก่อนครับ
ฝันว่าเขาเจ้า มณีมนต์ ไปขุดเอาของเก่าของดีอยู่เฮียนเขาเจ้า
โอ
เขาเจ้าลื้อบ้านเห็นไหม
้ ครับครับครับ
บ้านหลังนั้นดีๆอยู่เขาเจ้าลื้อออกเลย
ครับ
เขาเจ้าว่ามันมีของดีของเก่าอยู่หัน
อืม
ตามที่ผมตามที่ผมไปสืบสืบเบื้องเขาเจ้าก็ว่า เออมันเป็น เพียงคนก็ว่าปราสาทเก่ามันมีของมีอย่างอยู่หันอีหลี
ครับ
อยู่หันอยู่หมองผมฝันเห็นนั่นนะ
ครับ
ที่ไปขุดขึ้นมาเอามือเบียงหนึ่งโจกลงไป
เอามือขวา ขุด
ขุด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 ล่ะมันได้เรียกเกตขึ้นมาเลย
เลขเจ็ดบ่แม่นเลขเจ็ดธรรมดา
นะ
เป็นเลขเจ็ดทองคำพร้อม
ไม่เรียกเกตทองคำ
ครับ
โอ้
<laughs>
มานี่เอามือเบียงนี่ขุดขึ้นมาอีกเป็น
เอามือเอามือซ้ายบาดนี้ครับเอามือซ้ายขุดบาดนี้
เออ แม่นเอามือซ้าย ขุดขุดขึ้นมาก็เป็นเลขเก้า
ได้เก้ากับบ่แม่นเลขเก้าธรรมดาอีก
เลขเก้าทองคำ
เลขเก้าทองคำอีก
ผมมาออกซ้ำโอ้ยรอผู้เพิ่นฟังนำมันสิหมานบ่เนาะมือนั่นเนาะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นเบิ่งซ่องเนาะมันสิหมานบ่เพิ่นว่า มันออก
สิสิมีผู้ใดอยู่ดอกครับ
เออเกตเก้าเลย
ครับออก
เออ
ไปออกเล่า
ออกล่าว
ออกเล่าก่อนมูเลย
แม่นเออ
ครับผมมาตอน น่าจะบ่ายๆเนาะ
ก็บ๊ายบายเออ
บ่ายๆครับตอนแรกมันก็ออกเลย
เออแม่นอยู่
มือนั้น เมื่อมันมือ
เออ
มือใดคือมันมือว่านเนาะสาสามมือก่อนนะนี่
เออสามมือก่อนนะนี่มือขึ้นนี่วัน
ครับ เมื่อวานนี่มีเลขเล่าอยู่เมื่อวานนี่
เออวันวันวันพุธบ่
ครับ ครับเมื่อวานวันพุธ
อาจจะแม่นมาวันจันทร์แม่นบ่ฮึ
ครับวันจันทร์
เออมาวันจันทร์ล่ะเลขเลขเลขออกว่าอันนั้น
เลขเล่าออก
แม่นเออ
นะครับ เขาเป็นตานายบ่ว่าน้อยบ่ว่าเล่าเขาอยู่ว่าปานนั้น เขาจนบ่มองสิบ่มีมองสิเขาแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs>
โอ้ยว่ะอืม
เออ
อืม
อ่า นี่ก็อ่านี่คือ
อืมนี่สิบสี่ว่านนี่
ครับ
อืม
เมื่อวานนี่สิบสี่ออกเนาะ
สิบสี่สิบสี่ออกว่าน
ครับ เอาเดี๋ยวเอาตัวเลขรัฐบาลใน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนครับอันนี้เป็นตัวเลขรัฐบาลของอาจารย์ดวงนาเพื่อนวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ก่อนมูเลยเปิดเปิดหัวคือเลขถูกปูฤาษี
อืม
หกเจ็ดหนึ่ง หรือเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ
แม่นอืม
หลังจากนั้นก็มาได้เลขฝันก็คือห้าเจ็ดเก้าจากความฝันที่ว่าไป
อืม
พระเจ้ามณีมนต์ไป ไปขุดไปขุดหาของเก่า
แม่นอืม อืมอยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งทับหก
แม่น
นะครับ
อืม
เอามือขวาขุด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 ได้เลขเจ็ดทองคำ
อืม
เอามือซ้ายขุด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 ได้เลขเก้าทองคำนะครับส่วนเลขห้าก็คือมือเนาะ
อืม อืม
ครับ
อืม
ที่จริงมือนี่ขุดเทละขางขุดเทละขางอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม แม่น
แต่ว่าโดยปกติแล้วมือจะตีเป็นห้า
อืม
นะครับก็เลยเขียนไว้ห้าเจ็ดเก้าหรือถ้าผู้ใดมักหนึ่งเจ็ดเก้าก็ก็จับไว้ก็ได้ นะครับ อันนี้คือ ก่อนหน้านั้นมานี่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวยังบ่ครับความฝัน
ก็นิ่งๆอยู่
ช่วงนี้นิ่งๆอยู่แม่นบ่ครับ
นิ่งๆอยู่
ว่ามันสิเข้าแล้วบ่ครับอาจารย์
จังว่า มันก็มิดมิดไปคือสุงวดล่ะฝันแล้วก็มิด
โอ้แม่นแม่นครับในส่วนของอาจารย์เนาะครับเนาะงวดงวดที่ผ่านๆมานี่ ถ้าฝันได้เลขแล้วนี่
มิด
นิ่งเลย
เออนอกจากที่ฝันว่ามีคนเอาของยังมาถวายทอนั่น
ครับ งวดที่ผ่านมานี่เจ็ดศูนย์ไอ้ศูนย์เจ็ดเต็มเต็ม
แม่นเออมื้ออื่นก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิถวายกุฏแล้วเราก็สิขออยู่
ครับ ครับ
ถ้าเศร้าขออยู่นี่ล่ะอยู่กุฏนี่ล่ะขอน้ำเจ้ากุฏว่าท่านมื้ออื่น
อ๋อถวายกุดอยู่ไสครับ
เนี่ยน่ะกุฏหลังสร้างโอ้สร้างแล้วล่ะนี่
เอ้าอยู่ว่างไหนผมก็บ่เห็นจักเทื่อ
พุ่นพุ่นพุ่นอยู่ในคุ้มไผ่พุ่นน่ะ
โอ้
เออเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
กุดไหมกุฏิไหม
กุฏิใหม่
มีเลขที่บ่ครับ
บ่ทันได้มีแล้ว
<laughs>
เออ มันก็สิ สิจุดธูปหาเอาตัวเลขที่จังซี่ได้ มื้ออื่นก็ว่าที่เพิ่นก็ว่าเขาเจ้าก็ว่าที่ขออยู่มื้ออื่นนี่อืม
<laughs> ครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าแปลกคือกันเนาะครับเนาะในส่วนของ ตัวเลขของพระอาจารย์เนี่ยอย่าลืมว่าเลขเจ็ดกับไอ้เลขหกกับเลขเก้านี่มันตีลังกาได้นะครับได้มัน
อืม อืมแต่ว่าก็ยังบ่ได้ตัวเดียวกันคือเก่า
ครับ
อืม
ฝันก็เป็นหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดในในในเลขทูปเนาะครับหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดส่วนเลขฝันก็เป็นเจ็ดเก้า
อืม แม่น
นะครับ
อืม
ฝันแล้วนิ่งเลยตอนนี้ยังบ่ฝันเพิ่มเติมอีก
อืม
นะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะพระอาจารย์บ่ได้ฝัน
เป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
บ่อย พระอาจารย์ก็บ่ได้ฝันบ่อยนะครับ
อืมมีก็มีแต่ปาฏิหาริย์มื้อเช้าวานนี่ล่ะงูใหญ่ดัดตารถ้
แน่โอ ที่มาออก
โอ้ออกออกคักออกแน่ออกเบิดแอ่งแสง
น้อยเมื่อวานนี่ติ
โว้ยมันฟิวเลยออกเบิดแองแสงเนี่ย
ออกวัดสุโต
มันมันไปเทียบกันว่าสุอัน มือยางมันระเบิดมันก็ออกเบิดแองแสงคือกัน
ครับทะเบียนสี่ห้าหกศูนย์นี่
แม่น
อื
มือยางมันระเบิดน่ะออกเบิดแองแสงคือกันเลย
ครับ ครับ
แต่ว่ามันบัดนี้มันนั่นคนนั้นนี่มันตกเข้ามาอยู่
ครับ
มื้อนั้นก็เลยบ่ได้ซื้อนะ
ครับเอาเอาเดี๋ยวพระอาจารย์ผมขอถามอีกจักน้อยครับผมในส่วนเลขฝันเนี่ยห้าเจ็ดเก้าเนี่ย
อืม
ถ้าสิจับสองตัวเนี่ยพระอาจารย์คิดว่าสิจับเป็นตัวใดครับ
อืมจับตัวห้าเกตเก้า มักแห้ง
ห้าเจ็ดเก้ามักแห้ง
แม่น
สองตัวนี่เจ็ดเก้าเลยบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
สองตัวนี่เกตเก้าคือเก่า อยู่ในกับเกตเก้าคือเก่าขันมักสามตัวก็ห้าเกตเก้า
แต่ว่าเลขงาม
เพราะว่าตัวนี้มันมันขึ้นมากับมือเกี่ยวมากับมือดิ
ครับเกี่ยวมากับมือเนาะเอานี่ครับถ้าเป็นสองตัวเจ็ดเก้าเด้อครับเด้อ
อืม เออ
เจ็ดเก้าครับผม
เน้นไปเลยนั่นน่ะ
เน้นเลยเจ็ดเก้า
สามตัวก็เน้นหาเกตเก้าไปเลย
เอามีตัวเดียวกันเน้นนั้น
อืม
<laughs> เอา
เฮ็ดหกประตูได้
เน้นเลขฝันนะครับเนาะ
เฮ็ดหกประตูได้ล่ะคันว่าเน้นก็ได้
เอานี่คือเน้นแล้ว
เออ โอ
นะครั้บ
น้ำแข็งกับมือละสองร้อย ชั่วโมง
ป้าดคือเบิดหลายนะครับ
สองถัง ห้อนแห้งไง
อืม มันห่อนหลายเนาะ
จนได้ถามว่าทั้งบริษัทเขามีถังบีกว่านี้วะมันละลายหมดไปไว้หมดไป
<laughs> อะไรเร็วตี
โอ้โหยังขึ้นนี่ก็ อาจารย์เนี่ยจะว่าอยู่ใดยังได้ก็ยุ่งสิล่ะครับมันฮ้อนก็ออกมานั่งอยู่ทางนอกว่าซั่นยุงกัดหลายก็เข้าไปได้กูดว่าซั่น
เอาเน้นห้าเจ็ดเก้าครับผม
ผู้เพิ่นเป็นห่วง นี่ ผู้เพิ่นเป็นห่วงเขาก็มีญาติเขาตีเขาขาเนาะ
ครับ
มันก็บ่แน่บ่นอน เฮ็ดจังไดมันฮ้อนสิบ่ได้สิมาก็มาตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
เออ
เดี๋ยวก็เศร้าฮอนแล้วครับ
แม
ฮอด่เข้าหน้าฝนรออีกประมาณจากสี่เดือนสามเดือน <laughs> ครับผม
น แม่น <laughs> โอ้ เอออาตมาก็มีซ้ำนี่แหละก็ให้ญาติโยมมีโชคมีลาภสู่คู่สู่คนเด้อ
ครับผม
เออบ่แม่นเน้นแต่ตัวเดียวเน้นทุกตัวละแต่ว่าเน้นบ่เท่ากัน
ครับ ครับ
เออก็ให้โชคให้มานสู่คู่คนให้ร่ำให้รวย เออเทิงฮานอยเทิงลาวมื้อนี้เนาะ
ครับผม ครับผมครับสาธุ
เออสาธุสาธุ
สาธุ
เออ